ถ้าเกิดว่าคุณมีบทสนทนากับลูกค้านะครับในการซื้อขายครีม หรือสินค้าและบริการต่างๆ และลูกค้าบอกว่าแล้วมันจะโอเคเหรอแล้วมันจะ work เหรอนะครับสินค้าของเราเนี่ยแน่นอนครับคุณคงเคยได้ยินคำถามนี้แม้แต่โอป้าเองนะครับซื้อครีมบางครีมนะครับก็ยังถามเขาเลยว่าเฮ้ยครีมนี้มันจะ work เหรอที่จะทำให้หน้าฉันดี หน้าฉันไม่ใช่ว่าจะใช้อะไรแบบแย่ๆเข้ามานะ แน่นอนครับเราไม่จำเป็นต้องอธิบายนักขายทุกคนครับ ฟังให้ดี คุณไม่มีหน้าที่อธิบายให้กับคนฟังครับว่าเฮ้ยนี่สินค้าเราแบบมีใบ warranty นะผลิตจากที่ไหนที่ไหนไม่จำเป็นครับ อย่าไปอยู่ในโหมดอธิบาย แน่นอนครับ หลายคนในที่นี้ก็กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ในโหมดอธิบาย ลูกค้าบอกมันจะดีเหรอ มันจะดีเหรอ ธุรกิจนี้มันจะดีจริงเหรอ หรือสินค้านี้มันจะดีจริงเหรอ ไม่มีหน้าที่อธิบายครับ แต่ให้สร้างคำถามคืนกับลูกค้าครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณพี่แล้วสิ่งที่คุณพี่คิดว่ามัน work น่ะสำหรับพี่มันคืออะไรบ้างนะครับ สมมติว่าเขาบอกว่าครีมเนี่ยที่เราขายอยู่เนี่ยมันไม่ work หรอก มันใช้ไม่ดีหรอก แล้วอะไรคือความ work สำหรับคุณพี่ ให้ถามคำถามคืนครับว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า work คืออะไร และให้ถามคำถามที่2ครับยกตัวอย่างเช่น แล้วแน่นอนสิ่งที่พี่ติดอยู่ในใจครับที่คิดว่ามันไม่ work ของสินค้านี้ พี่มีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับครีม หรือการใช้ครีม สมมติว่ากรณีที่เราขายครีม ยกตัวอย่างเช่นแล้วกันนะครับโอป้าเองก็เคยมีปมครับซื้อครีมนี่แหละในโซเชียลมีเดียนะครับเขาบอกว่าใช้แล้วแบบหน้าจะใสมากๆเลยนะครับซื้อมาใช้แล้วหน้าเงาครับเงาฝ้าครับเป็นเงาฝ้าแบบประมาณ2-3วันเนี่ยหน้าตรงนี้ไหม้ไปหมดเลยครับสุดท้ายต้องเข้าคลินิกนะไปซื้อยามารักษานี่แพงกว่าแบบครีมอีกนะครับเพราะฉะนั้นโอป้าเลยเป็นคนที่แบบกลัวมากเลยในการซื้อครีมนะครับจากโซเชียลมีเดียก็จะซื้อจากแบบนักธุรกิจอย่างเช่นอะสมมติซื้อจากกิฟฟารีนเนี่ยอย่างซื้อจากน้องสากิฟฟารีนหรือซื้อแอมเวย์หรือซื้ออย่างเงี้ยที่มันแบบเป็นบริษัทแบบที่แบบไว้ใจได้ ก็เลยแบบมีปมที่แบบจะแบบซื้อครีมออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมโอป้าก็เองก็มีปมในตอนนั้นทำให้เนี่ยคุณจะต้องไปสะกิดก่อนครับว่าเหตุผลอะไรที่เขามองว่าครีมของเราที่เรามองว่าเราดีที่สุดเนี่ยมันไม่ work อะไอสินค้าเรามองว่าเราดีมากเลย มันคือดีในมุมมองคุณครับแต่มันอาจจะไม่ดีในมุมมองลูกค้าเพราะลูกค้าอาจจะมี pain point บางอย่าง เพราะฉะนั้นนะครับเคสนี้แก้ด้วยการหา pain point แล้วหาจุดที่มัน work สำหรับเขาอะไรคือความ work หรือจากความ work เนี่ยลึกๆมันเป็นความกลัวหรือเปล่าของลูกค้าคุณจะต้องเจาะไปถึงตรงนี้ใครคิดว่ามีประโยชน์พิมพ์ประโยชน์มีประโยชน์ใต้คอมเมนต์นะครับและสำหรับใครที่อยากจะไปต่อในเรื่องของการขายสำหรับใครที่มียอดขายไม่ดี ไม่มียอดขายหรือแทบจะขายไม่ได้เลยนะครับและคุณอยากจะเพิ่มยอดขายแบบมหาศาลนะครับโอป้ามีคอร์สออนไลน์ที่กำลังจะทำล่าสุดนี้ครับชื่อ Master of Sales ครับทำให้คุณเป็นนักธุรกิจนะครับที่หรือแม่ค้าออนไลน์ที่สามารถปิดการขายได้อย่างง่ายๆ ทั้งเจรจาแบบต่อหน้านะครับในไลฟ์สดในวิดีโอและใน inbox ครับคุณจะได้เทคนิคนะครับรวบรวมจากประสบการณ์โอป้านะครับมากกว่า 20 ปีทั้งออฟไลน์และออนไลน์โอป้าอยู่ในธุรกิจขายโดยตรงนะครับ ดูแลยอดขายเนี่ย10ถึง100 ล้านนะครับมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เป็น Peak Performance เป็นเทรนเนอร์การขายด้วยครับ และแน่นอนคุณจะได้รับประสบการณ์ในการเรียนคอร์สนี้ แต่คอร์สนี้พิเศษมากนะครับ เรามีในเรื่องของ Neuro Marketing จิตวิทยาการขายการเจรจาต่อรอง แล้วก็ NLP ในเรื่องของการโน้มน้าวใจให้กับคุณครับ ที่จะทำให้คุณเป็นนักขายที่เป็นนักขายมือทองอะครับ ไม่ว่าคุณจะจับสินค้าอะไร แพงแค่ไหนคุณก็ ขายได้ มันไม่มีหรอกครับว่าของแพงนะครับใน ในพจนานุกรมของนักขายนะครับ ไม่มีคำว่าของแพงของมือสองของมือหนึ่งไม่เกี่ยวครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักขายมือทองขายได้ทุกชนิดครับ และแน่นอน ไม่ว่าคุณจะค้าส่งค้าปลีกสามารถทำได้ทั้งนั้น คุณจะทำธุรกิจขายตรงหรือเป็นออนไลน์ธรรมดาก็ขายได้ทั้งนั้นครับ คอร์สนี้นะครับราคาเต็มอยู่ที่ 9,900 ครับ มีโปรโมชั่นในตอนนี้คือ 4,990 บาทครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจรีบลงทะเบียนนะครับ เราจะสอนกลางเดือนกรกฎาคมนี้แล้ว และแน่นอนครับ ถ้ายอดขายคุณดีไม่ต้องเรียนครับ ถ้ายอดขายคุณยังอยู่ที่หลักแสนต้นหรือหมื่นต้นไม่ต้องเรียนครับ แต่ถ้าคุณอยากจะแตะเงินที่ 7 หลักเป็นต้นไปเรียนคอร์สนี้ครับ เพราะจะทำให้คุณเพิ่มยอดขายได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว